ปึ๊บ ทำไมมัน
ได้ค่ะเจอล็อบบี้
<laughs> มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
ยังไม่หมด
โอเคงั้นเดี๋ยวนี้จะ มีพี่โต๊ดขึ้นมาหนึ่งคน ให้เขาโทรหาพี่เก๋แล้วกัน
พี่โตคือใครครับ
พี
ผู้ชายที่อยู่รถ
่ อ๋อ
พี่ว่าน้ำผลไม้ข้าง
ตู้อะ
อ๋อ
ล่างจะอร่อยไหม
อยากแล้วไม่รู้เลย
ข้างล่างเหรอ
ไอ้ร้านนั้นอันนั้นคือเซเว่นใช่ไหมที่อยู่ข้างล่างอันนั้นอะ
น้ำ
เป็นร้านสะดวกซื้อปะ
ใช่
เออ
ในห้องไม่มีหรอ อ่ะ
อืม
เอางี้เหอะ ไม่เอาคีย์การ์ดออกมาพี่เก๋เอาคีย์การ์ดออกมา อีเหี้ย งงหมดแล้วตอนนี้
ฮัลโหลค่ะ
ได้เลยค่ะ ให้พี่เก๋ไปก่อน
อะไรครับผม
ตอนนี้มีจุงครับแล้วก็มีสกาย มาเลยครับมาเซ็นเลยลูกจะได้กลับไปพักผ่อนเนาะเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บก็กดตรงนี้
มีอะไรวิ่งนะ
ใช่ปิดก็ตรงนั้น
แล้วดูผมก็เยอะ
ไม่มีใครมาเลย
ใครอ่ะ
เอาแม่สั่งมาก่อนเลย
ก็ดีแล้วเราเซ็นเสร็จก่อนเราก็ได้
เพื่อน
แม่ไม่กินอะไรหรอ
ไปพักผ่อนตัวเองไปทำพักพี่เตพี่เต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 ไปไหนอ่ะ
ยังอยู่ในห้อง ไม่ได้ฉีกอ่ะ เพราะว่า หนูแจก
พี่เก๋โทรหาพี่ทำให้พี่ทำมาช่วยหน่อยดิ
อะไรนะคะ
พี่ทำอ๋อเต
ไป ตรงไป
พรุ่งนี้ของพี่ส้มสกายนานี้อะไรเงี้ย8:45ใช่ไหมล้อหมุนเอากระเป๋า
เดี๋ยวเต็มมา confirm อีกทีหนึ่งเอากระเป๋าลงไปเลย
อ๋อโอเค โอเคโอเค
เช็คเอาเลย
945ไหมล่ะถ้าเอากระเป๋าออกไปเลย
อย่านะคะ
ได้ยินยัง ได้ยินหรือยัง
เดี๋ยวอะไรมาเดี๋ยวไปดู
ได้ยินหรือยัง
ไป
ไปรีบไปกินข้าวเร็วๆ
มีเซน
เซ็นเลยนะเซ็นเลยนะ จะได้กลับไปพักนะจ๊ะเด็กๆอืม
พี่ส้มอยากวิ่งละ
วิอะไรอ่ะ นั่นดิ ไม่ทำไมไม่มาวิ่ง
ตอนนี้ก็ดีคนไม่เยอะเงียบ
แต่มันดูแบบ มีแบบเสียงดังเรื่อยๆนะเหมือนแบบมีงานอะไร
ๆงานอะไรคืออะไรไม่เป็นไรเราก็วิ่ง
ใน
เฮ้ยโน่เซ็นนี้มาเร็ว
แบบเอาแค่พอไม่นานมาก ทำอะไรครับ
เอามาให้เซ็น
ว้ายตายแล้ว
ใจ
ขอโทษขอโทษ
พี่เก๋คะอันนี้เซ็นทั้งสี่
แม่อ้อช่วยหน่อย
ไม่ ค่ะเป็นแค่500
รวมเลยก่อนก็คือสาม
ป๊าป๊าอยากให้มาช่วยตอนค่ะตอนเนี่ย
พี่ทำก็ได้
ใช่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  อยู่ตรงชั้นสี่
ชั้นสี่เลยครับ
มันอยู่ตรงกลางเลย มันเดินเข้ามาตรงระแวกห้องนั้น
เลยสวนดอกไม้สวนอะไรมา
มันมีโซนแบบ
มันมีดอกไม้ไหมวะพูดไปเรื่อย
ใช่ ครับครับ
อึ๊บ
แต่โปสเตอร์นี้อันนี้ดีอ่ะหมายถึงว่าเนื้
อืม ดูคุณภาพดีเนาะ
อชิ้นดีอ่ะเอ้ยไม่ใช่เนื้อชิ้น
เนื้อชิ้น
เนื้อโปสเตอร์เนื้อชิ้นนี่คืออะไรอยากกินเนื้อ
เนื้อสดอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไอ้ยอย่าพูด เดี๋ยวพี่เก๋จะเป็นโซเชียลนะคะวันนี้พี่เก๋
เก๋อันนี้
ยังไงนะถ่ายยังไงก็ไม่รู้
ไม่เสียใช่ปะ
ยังไงครับ
อันนี้เป็นอะไรครับเป็น vlog เหรอครับ
เป็นบอกไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับ
วอล์กไปเรื่อยเพราะว่า
บอกไปเรื่อยครับ
วันนี้
ไม่แล้วเป็น
ถ่ายกันเอง
แล้วคือถ่ายกันเองก็คือถ่ายไม่เป็น
<laughs> ถ่ายติดหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายติดสิ
กด record ยังครับ
เอ้ย
ได้กดแล้วครับมันขึ้นตัวเลขครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับสกายนานี้นะครับ ที่ GMMTV Fan Day 24 in Singapore ครับ
ที่ไหน
เออ
ผมก็ รอบนี้นะครับมากับสกายนานี้จุงดัง First ข้าวตังนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแก๊งพีเบก้าตามมาด้วย
เก่งจัง
เก่งจริงๆเลย
เก่งเลยนะตัวแค่เนี้ย
พี่ นี้ดูเงียบ
โหวันนี้เรามีเพื่อนไปเยอะแยะเลย
แต่ที่นี่ก็ถือว่าดีนะแบบมีส่วนมีตรงนี้ให้แบบว่า
แต่ทำไมไม่มีฟิตเนส
นั่นน่ะแสะ ทำไมที่ออกจะใหญ่โตขนาดนี้ไม่มีฟิตเนสฉันไม่เข้าใจ
แต่มีสวนน้ำ
ส่วนน้ำมันเป็นส่วนของห้างปะเกี่ยวปะ
อ้าวเหรอ ผมว่าเจ้าของเดียวกัน
แล้วทำไมไม่มีฟิตเนส แต่มีส่วนน้ำ จริงแต่ห้องนั้นเหมือนจะเป็นฟิตเนสนะแต่ก็ไม่มีอุปกรณ์
ให้คนไปออกกำลังกายที่สวนน้ำแทน
มันดูยากจังเลยอ่ะ เดี๋ยวกัน
ทำไมมันยับยับวะ
อุ้ยทำไมมันงออันเนี้ย
เอาพี่เอาลองดู
โอ้แป๊บนึงนะ
ลอง
Going up up
ยังไงนะ
up
จะเป็นให้ได้เลย
เออ
อะไร
ไอเนี่ย
เดี๋ยวอยากไปฝั่งนู้นมันแบบไม่โตอะ
เออ นี่ไม่ใช่ตากล้องไงเข้าใจไหม
ก็คือไม่มีตากล้องก็เลยต้องถ่ายเองอ่ะ
ไม่มีตากล้องตากล้องกินข้าวครับ ผม
พี่เพิร์ดอ่ะเซ็นเลยไหมลูกครับ มีปากกาไหม โอเค
ตรงนี้ไหมอ่ะ
มีที่นะมีที่ตรงนี้อีกมาได้เลย แบ่งกันคนละปึกแล้วเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้ ทำไมเซ็นเยอะจัง
อะไรนะ
เซ็นเยอะจังรอบนี้ ขายดีอย่างเงี้ยเหรอ
เท่าที่ฟิลิปปินส์ปะฟิลิปปินส์ก็400กว่าปะ
น่าจะอ้าวอยาก แต่อันนี้เหมือนดูพักละ500ป่ะ พี่เก๋สรุปว่าเดี๋ยวของสกายนานี้มาเพิ่มป่ะ
ใช่ต้องเอาเพิ่มสิ
มาเพิ่มวันนี้เหรอ หรือมาเพิ่มพรุ่งนี้
มาเพิ่มวันนี้ป่ะลูก
ไม่ถึงเวลา
อันนี้แหละโปสเตอร์มันเหมือนมันมาไม่ครบ
เดี๋ยวเขาน่าจะเอาขึ้นมาให้
อ๋อเหรอ
ใช่มันอันนี้มันที่400 นะมันต้อง400 กว่า 500 ดิ
เขาเป็นชื่อ อะไรไม่รู้เออตัวเล็ก
ฮึบ
เป็นนักเซ็นชื่อมือหนึ่งอันดับหนึ่งของโลก
นักล่าลายเซ็น
นัก เอาลายเซ็นไปขายดีกว่าเออเซ็นไว้นะเดี๋ยวเอาแผ่นนี้ไปขายดีไหมพี่เก๋
eBay
เนาะ
ยังมีอยู่ปะ
เฮ้ยเบมีดิไม่ใช่หรอ แต่แล้วเราจะได้กี่บาทแผ่นเนี้ยคิดว่า
ได้เยอะเหมือนกันโอ้โหคุณลายเซ็นเขามี
ก็จริงเธ
มูลค่า
อแต่ว่าอันนี้เราไม่เอาลงเนาะไอเสียงพี่เก๋
เสี่ยงแล้วก็ค่อยไปไอ้เนี่ย
เธอถ่ายใหม่ดิเมื่อกี้มันไม่กี่ใบถ่ายยัง
อ่ะ
โอเคจ้ะแม่
ปิดก่อน บ๊ายบาย
เปิดเสียงเหรอ
ใครมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
เปิดเสียงเหรอ